คำเตือน คลิปนี้ผมใช้ iPad เป็นอุปกรณ์ในการวาด แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี iPad ก็สามารถประยุกต์นำวิธีการวาดจากคลิปนี้ไปวาดลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่นๆได้เลยนะครับผม อย่าปล่อยให้ข้อจำกัดมาเป็นอุปสรรคกีดขวางความฝันของเรานะครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Giant Smile Channel ครับ และวันนี้วันนี้วันนี้เราจะมาวาดตัวละครตัวสุดท้ายในธีม Godzilla ของเราแล้วนะครับผม ตัวที่เป็นสาเหตุที่พี่ต้องกลับมาวาดในธีมนี้ นั่นก็คือ นกตัวสีแดง rodan ครับผม มา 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 มาวาดกันเลยจ้า เริ่มจากวงกลมหนึ่งวงนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะเป็นส่วนหัว เนาะ ต่อไป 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 อีกวงหนึ่ง อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของลำตัวแล้วก็ขาเนาะ ได้สองวงแล้ว คราวนี้ฟืบ แบ่งเส้นร่างนะครับ แนวตั้งแล้วก็แนวนอน แนวนอนเนี่ยพี่จะปรับให้มันโค้งขึ้นนิดนึง ส่วนวงล่างนะครับ พี่จะแบ่งเป็นสามส่วนแล้วก็เฉือนออกส่วนหนึ่ง อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อไป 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 ต่อไปนะครับ เริ่มจากส่วนตัวก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ฟังดูพี่กล ส่วนตัว ส่วนของลำตัว อ่า พี่จะปรับให้มันโค้งประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวเขาจะเรียวๆนิดนึงเนาะ ใส่เหมือนสามเหลี่ยมนะครับ โค้งๆออกไปด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นปีกของเขาเนาะ ฟึบ ฟึบ สองข้างเลย อ่า แบ่งเส้นกลางลำตัวให้ชัดอีกนิดนึงครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ใส่กลมๆนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของเท้าเขาเนาะ แล้วก็โค้งๆ อันนี้จะเป็นส่วนของเข่าเขาอีกข้างนึง ร่างเท่านี้พอนะครับผม และเดี๋ยวเรามาลงเส้นจริงกันเลย มา ปึ๊บปึ๊บ ส่วนของหัวนะครับ ใส่เส้นโค้งประมาณนี้ ใส่เหมือนเขาแหลมๆเข้าไป โค้งๆเหมือนแบทแมน อ่ะ เยี่ยงนี้ครับผม ต่อไปใส่ปากนะครับ อืม เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมมนๆ บิดเอียงๆ <laughs> ประมาณนี้ หรือไม่ก็คิดซะว่าเป็นสามเหลี่ยมสองอันแปะประกบกันก็ได้ อ่า แล้วก็ตากลมๆ ตาดำเล็กๆ อ่า มันจะได้ความรู้สึกแบบอื่นๆงงๆหัวเวอครับ พี่ชอบ พี่ชอบ <laughs> อ่ะ ลำตัวของเขาเนาะ เข่า แล้วก็เท้า เท้าก็ใส่หยักๆให้เขาสักนิดนึงนะครับผม หัวเข่า แล้วก็เท้าหยักๆ เป็นนิ้วเท้าเขาเนาะ อ่า ต่อไปปีกครับผม ลากโค้งก็หาลำตัวเลย ใส่มือเขานิดนึงตรงมุมของปีกนะครับ มุมของสามเหลี่ยมสิ อ่า ประมาณนี้ อารมณ์เหมือนค้างคาวเนาะ อ่า แล้วก็ลากโค้งก็หาลำตัวเลย โค้งก็จะเป็นโค้ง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  อ่า ขยักขยักนะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ขอแก้นิดนึง อึบ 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 อ่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ใส่เส้นของผิวหนังเขานิดนึงนะครับ มันเหมือนการตึงของผิวหนังครับ มันก็จะมีรอยยับรอยรั้งของมันอยู่เนาะ อ่ะ ต่อไป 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 เรามาลงสีกันเลยดีกว่า <laughs> วาดไหวปะล่ะรูปนี้ อ่ะ สีเขาจะออกแดงๆส้มๆเนาะ อ่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย สีแดง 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 ฟึบ อุ้ย เลอะเลอะเลอะ ส่วนที่เป็นผิวหนังทั้งหมดนะครับ ใส่เข้าไปเลย เป็นสีแดงออกส้มๆ สีส้มออกแดงๆ <laughs> แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน อ่า ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย ความจริงก็ใส่ได้เกือบทั้งตัวแล้วครับสีนี้ หัวเข่าเท้า ปีก อ่า ใส่เข้าไปเลยครับผม อ่า เยี่ยงนี้ครับ ขอปรับสีหน่อยนึงนะ ไม่ไร้หลังใจทักทีเลย อีกนิดครับอีกนิด อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเราก็มาลงเงากันครับผม เริ่มจากสีปากก่อน ให้มันเข้มกว่าสีของผิวหนังเนาะ แล้วเราก็มาลงเงากัน ส่วนไหนโดนบ้าง ส่วนไหนโดนแสงน้อย ใส่เข้าไปเลยครับผม ตรงหัวเข่า ใต้เท้า ใต้คาง อ่ะ ใส่เข้าไปโลด ความจริง rodan นี่ก็มีน้องๆขอมาหลายรอบแล้วนะครับ ขอเป็นปีแล้ว พี่ก็ไม่ได้วาดให้สักที ครั้นพี่จะวาด rodan ตัวเดียวก็ดูกระไรอยู่นะครับผม พี่ก็เลยรื้อวาด Godzilla คิงกิโดรา คิงคองใหม่ซะเลย อ่ะ ได้เป็นเซตใหม่เนาะที่ลายเส้นใกล้ๆกัน หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกันนะครับผม <laughs> ปึ๊บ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  และสุดท้ายนะครับ แก้มแดงๆน่ารักน่ารัก ประมาณนี้นะครับผม rodan ของเรา หวังว่าคงถูกอกถูกใจคุ้มค่าแก่การรอคอยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม และเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่จะวาดอะไรก็ลองติดตามชมกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ